Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ 95A.M. ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ สาวน้อยปลูกผักวันนี้มาถึงบทที่ 18 แล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ บทที่ 18 การด่าของผู้หญิงปากร้าย สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เฉิงเซียวเซียวไม่อยากให้เกิดขึ้น เธอไม่มีความตั้งใจที่จะรุกรานใคร ดังนั้นเธอจึงเอื้อมมือไปคว้าแขนน้องสาวของเธอและอำลาโจหยูเหนียง น่าเสียดายที่หงเหนียงไม่ปล่อยพวกเธอไปอย่างง่ายดาย นางยกคางขึ้นอย่างภาคภูมิใจและพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกว่า ฟังดูเหมือนเจ้าทั้งสองจะดูถูกคนจนอย่างเรา ข้าได้ยินมาว่าพ่อของเจ้านั้นพ่ายแพ้จากการต่อสู้ พวกเจ้าไม่แม้จะมีอาหารมากินได้ เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถแต่งงานกับครอบครัวที่ร่ำรวยอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ตลกเกินไปแล้ว แม้แต่เฉิงเซียวเซียวยังรู้สึกหงุดหงิดกับคำพูดด่าทอของผู้หญิงปากร้ายคนนี้ แต่ก่อนที่เธอจะได้ทันพูดอะไร หลานๆก็ตะโกนออกขึ้นอีกครั้ง หงเหนียง อย่าพูดพล่อยๆ พวกเรามีเงินมากมายและซื้อของมากมาย ตอนนี้พวกเรามีเนื้อและข้าวกินทุกวัน แม้แต่ท่านเองก็ไม่สามารถมีเหมือนพวกเรา ข้าเกลียดท่าน ทุกคนต่างไม่คาดหวังว่าการโต้เถียงนี้จะมาจากหลานๆตัวน้อย พวกเขาทั้งหมดไม่มีใครเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ทุกคนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ครอบครัวเฉิงอยู่บ้าง เฉิงเซียวเซียวขมวดคิ้วของเธอ เธอรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ถูกต้อง ที่การประกาศสถานการณ์ปัจจุบันของครอบครัวเธอกับสาธารณชน เจ้ามีเงินอย่างนั้นหรือ กินเนื้อทุกวัน มีข้าวกิน เฮ้อ หงเหนียงหัวเราะเยาะ ถ้ามันเป็นจริงแสดงว่าเงินตกมาจากฟ้าอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เคยเห็นพวกเจ้าใส่เครื่องประดับราคาแพง ถ้าพูดว่าเจ้ากำลังโกหกอยู่ มันควรเป็นเรื่องน่าเชื่อถือมากกว่า ข้าไม่ได้โกหก หลานหลานน้อยกำลังจะพูดอีกครั้ง ในขณะนั้นเองมีคนเดินออกมาจากในฝูงชนและดึงดูดความสนใจจากทุกคน คนคนนั้นคือหลิวดันหวาง เขาได้ยินบทสนทนาทั้งหมด เขามองไปที่เฉิงเซี่ยวเซี่ยวที่แสดงออกอย่างเย็นชา และหลานหลานน้อยที่กำลังสับสนวุ่นวาย เขาดูเหมือนอยากจะพูดอะไรสักอย่าง ปากของเขาขยับเล็กน้อยแต่ไม่พูดอะไรออกมา จากนั้นเขาหันกลับมาด้วยหน้าที่แดงก่ำและพูดกับหงเหนียงว่า หงเหนียง ท่านหยุดเล่นได้แล้ว ดูสิทุกคนมารวมตัวกันมากมาย โอ้ เจ้าบื้อ หงเหนียงคนนี้กำลังทำเพื่อเจ้า เจ้าควรที่จะหยุดคิดถึงนางได้แล้ว นางไม่ได้สนใจคนอย่างเจ้า แต่ไม่ต้องเป็นห่วง หงเหนียงจะหาคนที่สวยกว่านาง และไม่ใช่ครอบครัวที่ขี้โกหก เจ้าไม่จำเป็นต้องชอบคนแบบนี้ หงเหนียงตะโกน นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายในใจของเฉิงเซี่ยวเซี่ยว เธอไม่สามารถเงียบไปได้อีกแล้ว เธอพูดอย่างเย็นชาว่า ท่านอยากทำอะไรก็ทำ คำพูดของหญิงลิ้นยาว นั้นมีเพียงคำนินทา พูดได้แต่เรื่องไม่เป็นความจริง ต้องการสร้างข่าวลือเรื่องราวที่ไม่เป็นความจริง และโทษแต่ผู้บริสุทธิ์ พฤติกรรมแบบนี้น่ารังเกียจและต้องถูกสวรรค์ลงโทษอย่างแน่นอน หลังจากพูดเสร็จ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวก็คำนับโจอยู่เหนียง และจากไปพร้อมกับน้องสาวของเธอโดยไม่มองใครอีก ทุกคนต่างตกตะลึงกับพวกเขา แทบจะไม่เคยเรียนรู้หนังสือและไม่เคยเขียนชื่อของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เข้าใจคำปราศัยของเฉิงเซี่ยวเซี่ยว พวกเขาจับใจความได้เพียงสองสามคำ และความหมายของคำเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี หงเหนียงโกรธมาก ผิวของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาว เธอจ้องมองด้านหลังของเด็กผู้หญิงทั้งสองคนและกระทืบเท้าตะโกนด่าว่า บัดซบ เจ้าจะพูดให้เหมือนคนปกติไม่ได้หรอก เจ้าคิดว่าไม่เข้าใจหรือยังไง เจ้ากำลังบอกว่าข้าเป็นหญิงที่ฉลาดและบอกว่าข้าตกนรกใช่ไหม พอแล้ว ควบคุมตัวเองหน่อย ทุกคนกำลังมุงดูเจ้าไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือ เฉิงเซียวเซียวรู้สึกไม่พอใจเมื่อได้ยินคำพูดของหงเหนียงและผู้เฒ่าหลิวจากระยะไกล เธอจดบัญชีหงเหนียงไว้ในใจของเธอแล้ว พี่ใหญ่ หงเหนียงเป็นคนน่ากลัวมาก หลานหลานรู้สึกเสียใจที่เธอเถียงกับคนแบบนี้ เฉิงเซียวเซียวเดินไปเรื่อยๆและบอกว่า โปรดจำไว้นะหลานหลาน อย่าได้ไปต่อสู้กับคนแบบนี้ในอนาคต ไม่ต้องสนใจคนแบบนี้อีกเข้าใจไหม เข้าใจแล้วพี่ใหญ่ หลานหลานตัวน้อยตอบอย่างเชื่อฟังและเธอถามว่า พี่ใหญ่ท่านชอบพี่ดันหวางไหม แม้แต่เด็กอายุน้อยยังถามเกี่ยวกับชีวิตรักของเธอ เฉิงเซียวเซียวสั่นเทาเล็กน้อยเธอหันไปมองดูน้องสาวตัวน้อยของเธอ เมื่อเห็นดวงตากลมโตอย่างใสซื่อ ดังนั้นเธอจึงพูดว่า ไม่ โอ้ หลานหลานพยักหน้าอย่างเข้าใจ เฉิงเซียวเซียวไม่แน่ใจว่าเธอควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีจากการแสดงออกของน้องเธอ จากนั้นเธอยื่นมือออกมาลูบหัวน้องสาว พวกเธอทั้งสองคนยังคงเดินกลับบ้านต่อไป หลานหลานกุมมือของเฉิงเซียวเซียวและถามว่า พี่ใหญ่ ทำไมหงเหนียงกับคนอื่นถึงไม่เชื่อว่าพวกเรามีข้าวและมีเนื้อกิน หลานหลานตัวน้อยไม่สามารถทำความเข้าใจสิ่งนี้ได้ ในความคิดของเธอ เธอเพียงพูดความจริงเท่านั้น แต่ทุกคนกลับมองเธออย่างไม่เชื่อ เฉิงเซียวเซียวขบคิดปัญหานี้อีกเล็กน้อย ทันใดนั้น เธอก็นึกถึงปัญหาที่ใหญ่กว่า หากพวกเธอยังขายสินค้าอย่างต่อเนื่องจากมิติ อาจมีใครคนอื่นถามเกี่ยวกับแหล่งที่มาของสัตว์และข้าว หากพวกเธอไม่สามารถหาข้อแก้ตัวได้เหมาะสม เธอกังวลว่าจะนำปัญหาที่ใหญ่กว่ามาสู่ครอบครัว ทั้งเธอและพ่อแม่ต่างมองข้ามความจริงข้อนี้อย่างสมบูรณ์ เฉิงเซียวเซียวรู้สึกว่าโชคดีที่น้องสาวของเธอนึกถึงเรื่องดี เธอต้องคิดหาหนทางออกอย่างรวดเร็ว หลังจากที่พวกเธอมาถึงบ้านและทานอาหารเย็น น้องของเฉิงเซียวเซียวก็แยกตัวออกไปเล่น ส่วนเฉิงเซียวเซียวและแม่ของเธอเดินไปที่ห้องของพ่อ หลังจากที่เฉิงไปหยวนได้รับยามา2-3 วัน อาการบาดเจ็บของเขาก็ดูดีขึ้น แต่หน้าของเขายังคงซีดเซียวเหมือนกับน้ำแข็งแม้แต่ตาของเขาเศร้าโศกแต่ก็ยังมีประกายเล็กน้อย หลังจากเห็นภรรยาและลูกสาวสองคนเข้ามาในห้องของเขาในเวลาเดียวกัน เขาเหลือบมองลูกสาวและถามว่า เซียวเซียวมีอะไรผิดปกติอย่างนั้นหรือ ไม่มีอะไรท่านพ่อ เพียงแต่ข้าเจอปัญหาที่ต้องนำมาพูดกับท่านพ่อทั้งสอง เฉิงเซียวเซียวกล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม นางเฉิงยืนอยู่ใกล้ๆดูเศร้าเล็กน้อย เธอมองดูลูกสาวของเธอและถอนหายใจอย่างเศร้า เธอได้ยินลูกสาวคนเล็กของเธอเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดในหมู่บ้านต้นไม้ มันทำให้เธอรู้สึกเป็นห่วง แน่นอนว่าสิ่งที่เธอรู้สึกรำคาญคือหงเหนียง ที่พยายามกระจายข่าวลืออย่างไม่มีเหตุผลและทำให้ลูกสาวของเธอต้องเสียใจ ส่วนเฉิงไปหยวนนั้นไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงอยากจะถามลูกสาวของเขาว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงพูดกับลูกสาวโดยตรง มีปัญหาอะไรหรือ เพียงแค่บอกพวกเรามาเราจะได้ช่วยกันคิด ท่านพ่อปัญหาก็คือ เราขายข้าวและสัตว์จำนวนมากกว่านี้ เราขายมาหลายครั้ง เซียวเซียวกังวลว่าด้วยพฤติกรรมของเรานั้นจะดึงดูดความสนใจที่ไม่พึงประสงค์เข้ามายังครอบครัว มันเป็นเรื่องของเวลาที่คนอื่นจะสงสัย ว่าพวกเราไม่ได้เลี้ยงไก่และกระต่าย แต่ทำไมถึงมีของมากมาย เซียวเซียวคิดว่าเราควรจะหาทางออกให้กับคำอธิบายเหล่านี้ หากใครมาหรือมาตรวจสอบพวกเรา เราสามารถอธิบายกับเขาได้ เฉิงเซียวเซียวพูดอย่างเปิดเผยในสิ่งที่เธอคิด โอ้ เจ้าพูดถูกเซียวเซียว แม้แต่แม่ของเจ้าข้าก็ลืมปัญหานี้ไปแล้ว ประกายออกมาจากดวงตาของเฉิงไปหยวน จากนั้นเขาพูดอย่างจริงจังว่า เราจะต้องแก้ปัญหานี้อย่างรวดเร็ว บทที่ 19 สำคัญ พวกเราจะทำยังไงดี เมื่อฟังการสนทนาระหว่างสามีและลูกของเธอนางเฉิงเริ่มรู้สึกเป็นกังวลทันที เฉิงไปหยวนมองภรรยาของเขาและพูดว่า ไม่ต้องห่วงหยูฉิน เราจะต้องทำอะไรสักอย่าง หลังจากพูดเสร็จเขาหันไปมองลูกสาวของเขาและถามอย่างอ่อนโยนว่า เจ้ามีความคิดเช่นไรเซียวเซียว ลองพูดออกมา พวกเราสามารถช่วยกันคิดได้ เฉิงเซียวเซียวขมวดคิ้วเบาๆท่าทางลังเล นางเฉิงเดินมาหาลูกสาวและจับมือของเธออย่างอ่อนโยน จากนั้นพูดว่า เซียวเซียว ไม่เป็นไรหรอกลูก เจ้าสามารถแบ่งปันความคิดของเจ้าออกมา หากเราไม่แก้ปัญหานี้เราคงไม่กล้าขายสินค้าอีกแล้ว นางเฉิงไม่ใช่คนโง่ ดังนั้นเธอจึงเข้าใจเกี่ยวกับการดำรงชีวิต เธอคิดว่าพวกเขากำลังเผชิญปัญหาที่ท้าทาย เธอไม่คาดคิดว่าลูกสาวของเธอจะได้รับมิติลึกลับ และเปลี่ยนวิถีชีวิตพร้อมแก้ไขในปัญหาชีวิตประจำวันของพวกเขา ท่านแม่ ข้ารู้แล้ว เฉิงเซียวเซียวพยักหน้า เธอคิดเล็กน้อยแล้วพูดว่า ท่านพ่อท่านแม่สิ่งที่ข้าคิดนั้นบางที เราควรจะเริ่มทำฟาร์มเล็กๆ และเราจะเลี้ยงไก่และกระต่ายที่นำออกมาจากมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราควรที่จะเริ่มปลูกข้าวและด้วยวิธีนี้ เราจะสามารถอธิบายสิ่งต่างๆ เมื่อมีคนถามได้ วิธีนี้น่าจะใช้ได้ เรามาจัดการเรื่องนี้กันเถอะ เฉิงไปหยวนดูเหมือนมีบางอย่างอยู่ในใจ เห็นด้วยกับคำพูดของเฉิงเซี่ยวเซี่ยว จากนั้นเขาพูดกับภรรยาของเขาว่า หยูฉิน ข้าต้องพึ่งเจ้ากับเซียวเซียว เรามีทุ่งนาไม่มาก เจ้ากับเซียวเซียวจะต้องไถคาดมัน โชคดีที่ฤดูหว่านข้าวกำลังใกล้มาถึง ในช่วงที่เราเริ่มปลูกต้นกล้า หลังจากนั้นทำคันดินติดรั้วเพื่อเลี้ยงสัตว์ในฟาร์ม ส่วนพื้นที่ที่เราเหลือ เราจะใช้ปลูกพืช ด้วยวิธีนี้เราจะทำทุกอย่าง เราจะมีทุกอย่าง น่าเสียดายที่ภาระทั้งหมดจะต้องตกเป็นงานของเจ้าและเซียวเซียว หลังจากที่เขาพูดเสร็จ เฉิงไปหยวนก็รู้สึกผิด เขาไม่สามารถช่วยภรรยาและลูกสาวของเขาด้วยสภาพปัจจุบันของเขา ที่ได้กลายเป็นภาระของพวกเธอแทน ทันใดนั้นหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อผู้ที่ทำให้เขาเป็นเช่นนี้ เขาออกมาจากสถานที่แห่งนั้นแล้ว แต่คนเหล่านั้นยังตามมาราวีเขา เรื่องนี้ยกโทษให้ไม่ได้ เฉิงเซียวเซียวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในใจของพ่อเธอ แต่นางเฉิงสังเกตเห็นความเกลียดชังในสายตาของสามี ราวกับว่าเขากำลังคิดถึงบางอย่าง เธอเดินเข้ามาหาเขาและนั่งบนเตียง จากนั้นพูดว่า ท่านพี่ สิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้เรามีความสุขแล้ว ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น ไม่ต้องคิดมาก ครอบครัวของเราจะสามารถหาเส้นทางของเราเองได้ หลังจากลักษณะท่าทางของพ่อแม่เธอ เฉิงเซียวเซียวสามารถเดาความคิดได้ เธอจึงหันหลังและออกจากห้องไป เพื่อให้พ่อแม่ของเธอนั้นมีเวลาให้แก่กัน เธอเชื่อว่าเธอจะค้นพบเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสักวันหนึ่ง เธอออกจากบ้านและเดินไปด้านนอก เธอใช้โอกาสนี้ตรวจสอบพื้นที่ของทุ่งนา และเกิดความคิดขึ้นบางอย่างในใจของเธอ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเพื่อตรวจสอบพื้นที่ต่างๆรอบบ้านของเธอ เธอมีนาข้าว พื้นที่ประมาณ 3-4 ไร่ ปัญหาคือระบบชลประทานเสียหาย เมื่อพวกเธอสามารถแก้ปัญหาระบบชลประทานที่เชื่อมต่อกับแหล่งน้ำได้ พวกเธอจะสามารถปลูกข้าวในทุ่งนาเหล่านี้ พื้นที่ทางซ้ายและขวาของบ้าน เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งยังพอสามารถปลูกผักหรือเลี้ยงสัตว์ได้ ตอนนี้เฉิงเซียวเซียวสามารถตรวจสอบพื้นที่และกำหนดแนวทางต่างๆ เธอวางแผนที่จะเริ่มทำมันในวันรุ่งขึ้น เมื่อค่ำคืนมาถึง ฉากพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามปรากฏต่อหน้าของเฉิงเซียวเซียว เธอยืนอ้อยอิ่งในขณะที่กำลังทำอาหารเย็น ดวงอาทิตย์ยามเย็นเหมือนดอกกุหลาบที่ค่อยๆสลายไปบนท้องฟ้า ทันใดนั้น เสียงหัวเราะที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นจากริมแม่น้ำ เฉิงเซียวเซียวอดที่จะหันกลับไปมองไม่ได้ เมื่อมองดูเห็นน้องทั้งสามคนของเธอกำลังสนุกสนานอยู่ที่แม่น้ำ มุมปากของเธอยกขึ้นกลายเป็นรอยยิ้มสวยงาม ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ เมื่อมาถึงจุดนี้เธอคิดว่าตัวเองเป็นแขกสำหรับสถานที่แห่งนี้ แม้ว่าเธอจะอยู่ในโลกนี้ แต่เธอคิดว่าตัวเองเป็นคนนอกเสมอ แต่ตอนนี้หมู่บ้านที่สวยงามและเสียงหัวเราะที่มีความสุข ให้เธอรู้สึกเป็นเจ้าของ บางทีตั้งแต่เธอลืมตาขึ้นในโลกใบนี้เธออาจถูกผูกติดอยู่กับที่นี่ และไม่สามารถแยกจากมันได้ หลังจากอาหารเย็น เฉิงเซียวเซียวกลับเข้าไปในห้องของเธอ เธอเล่นกับน้องสาวของเธอ ก่อนที่จะพาน้องสาวเข้านอน เมื่อน้องสาวของเธอนอนหลับ เธอจึงเข้าสู่มิติ เธอขบคิดอยู่ครู่หนึ่งอยู่หน้ากระท่อม เธอวางแผนว่าจะไถและหว่านเมล็ดข้างนอกอย่างไร ท่านเจ้าของมิติ เธอได้ยินเสียงเรียกเบาๆ หญิงสาวตกใจและเหลือบมองไปรอบๆ ทันที แต่เธอไม่พบเห็นอะไรหรือว่าเธอหูฝาด ท่านเจ้าของมิติ เสียงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้หูฝาด เธอลุกขึ้น ตกใจและสงสัย ด้วยข้อยกเว้นของมิติเธอเป็นเพียงผู้เดียวที่อยู่ในมิติแห่งนี้ แต่ตอนนี้กลับมีบางอย่างผิดปกติ ท่านเจ้าของมิติ เป็นครั้งที่สามแล้วที่เธอได้ยินเสียง ในที่สุด เฉิงเซียวเซียวก็ตกตะลึงเมื่อพบว่าเสียงนั้นมาจากแห่งไหน เธอจ้องมองไปด้านในและก้าวเดินไปทีละก้าว เฉิงเซียวเซียวรู้สึกประหลาดใจอย่างมากและจ้องมองเถาวัลย์หยกที่กำลังสั่นอยู่ตรงหน้าเธอ เธอกลืนน้ำลายราวกับว่าเธอกลัวที่จะทำให้เจ้าของเสียงตกใจ เธอพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เถาวัลย์หยก คุณกำลังคุยกับฉันหรือเปล่า ข้า เป็นข้าคุณหนู เสียงนุ่มและยานคาง พลันเกิดแสงสว่างสีขาวขึ้นต่อหน้าเฉิงเซียวเซียว ทันใดนั้นเองก็ปรากฏเด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดสีเขียวด้านหน้าของเธอ เด็กสาวน่ารักราวกับตุ๊กตาใบหน้าของเธอละเอียดอ่อนและเป็นสีชมพูระเรื่อเหมือนเด็ก ดวงตาของเธอโตและริมฝีปากมีสีแดงสด เธอเป็นเด็กน้อยที่น่ารักและฉลาด คุณคือ คุณหนู ข้าคือนางฟ้าเถาวัลย์หยก หรืออาจจะเรียกว่านางฟ้าแห่งมิติก็ได้ นับแต่นี้เป็นต้นไปเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับมิติเถาวัลย์หยก สามารถดูแลพวกมันแทนท่านได้ ท่านไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่นี่ทุกวัน ทุกสิ่งที่ท่านต้องการเพียงแค่ส่งผ่านความนึกคิดของท่านเข้ามา หยูเฮง หยูเฮงคือเถาวัลย์หยกนะคะ จะทำให้คุณหนูเอง หยูเฮงยิ้มออกมาอย่างสดใส เธอพูดออกมาด้วยความภาคภูมิใจ ทำให้ท่าทางของเธอน่ารักยิ่งขึ้น เฉิงเซียวเซียวฟังเธออย่างเงียบๆและไม่พูดอะไรเลย เธอไม่คาดคิดว่ามิติของเธอจะมีนางฟ้า แน่นอนว่าเธอมีความสุขที่มีเพื่อนเพิ่มขึ้นในสถานที่เรียบง่ายแห่งนี้ นี่หลังจากนั้นพวกเธอทั้งสองคนก็นั่งลงตรงหน้ากระท่อม เฉิงเซียวเซียวเล่าเรื่องล่าสุดที่เธอกำลังเผชิญให้กับนางฟ้าฟัง หลังจากที่ฟังปัญหาของเฉิงเซียวเซียว นางฟ้าโบกมือเล็กๆของเธออย่างว่องไวแล้วพูดว่า คุณหนู เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อย ท่านต้องการให้จะไถทุ่งนา หยูเฮงจะจัดการให้ท่านเอง สำหรับแหล่งน้ำนั้นเรามีมิติเราสามารถจำลองมันไปสู่โลกภายนอกได้ เราสามารถทำชลประทานด้วยน้ำจากสระน้ำ จากนั้นผลผลิตจะเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ เราจะสามารถจำลองสระน้ำสู่โลกภายนอกได้อย่างนั้นหรือ เฉิงเซียวเซียวรู้สึกตะลึงสักครู่ก่อนจะสงบสติอารมณ์ได้ ในตอนแรกเธอมีมิตินี้มีนางฟ้าเพิ่มขึ้นภายภาคหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก เมื่อมองไปที่บ่อน้ำด้านหน้าของเธอ เฉิงเซียวเซียวถามขึ้นว่า หยูเฮง บ่อน้ำนี้ล่ะ เราสามารถจำลองบ่อน้ำนี้ไปยังโลกภายนอกได้ไหม ฉันต้องการบ่อน้ำนี้ด้วย ไม่มีปัญหา จริงๆเหรอ คุณหนูหากท่านไม่เชื่อข้า ข้าจะแสดงให้ดู ก็จบลงไปอีกตอนแล้วนะคะสำหรับสาวน้อยปลูกผักค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ